เจ้าต้นธีรศักดิ์ เผยพิมายสุดแข็งแกร่งกองหลังซาอุเบียดไม่ลง คลิปนี้ท็อปชอบบอลมาชวนแฟนบอลไทย พูดคุยถึงเจ้าต้นธีรศักดิ์ เผยพิมายกับจังหวะสุดยอดเยี่ยมสุดแข็งแกร่ง ที่สามารถเบียดกองหลังซาอุยิงประตูขึ้นนำให้กับทีมชาติไทยU23 ปีนะครับซึ่งจังหวะนี้เนี่ยเป็นจังหวะที่เจ้าต้นเนี่ยใช้ความแข็งแกร่งและเหลี่ยมฟุตบอลที่ยอดเยี่ยมนะครับฉกฉวยโอกาสจากความผิดพลาดของกองหลังซาอุเบียดแย่งไปแล้วก็เข้าไปทำประตูอย่างยอดเยี่ยมนะครับจังหวะนี้เนี่ยเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าเจ้าต้นเนี่ยมีความแข็งแกร่งมีเหลี่ยมฟุตบอลที่ได้เปรียบและการจบสกอร์ที่เฉียบคมในจังหวะนี้เนี่ยถือว่าทำได้อย่างยอดเยี่ยมและได้ใจแฟนบอลไทยไปเต็มๆเลยนะครับซึ่งในเกมเจ้าต้นก็มีโอกาสบวกสกอร์เพิ่มในหลายจังหวะนะครับแต่ก็ว่าก็ยังไม่ผ่านประตูของซาอุนะครับซึ่งประตูแรกในรายการนี้มาแล้วเชื่อได้เลยว่าจะเพิ่มความมั่นใจให้กับน้องอย่างแน่นอนนะครับซึ่งเจ้าต้นเนี่ยในสโมสรการท่าเรือเขาก็ได้โอกาสลงสนามเพิ่มขึ้นแล้วสามารถยิงประตูแล้วก็ช่วยทีมได้นะครับในวันนี้เนี่ยเราเห็นได้ชัดแล้วนะครับว่าเรามีความหวังกับกองหน้าทีมชาติไทยในยุคใหม่หนึ่งในนั้นก็คือมีเจ้าต้นธีรศักดิ์ เผยพิมายที่สามารถโชว์เห็นถึงเรื่องของความแข็งแกร่งเรื่องความเฉียบคมในการทำประตูแล้วก็เรื่องของเซนส์ฟุตบอลซึ่งเจ้าตัวเนี่ยทำให้เห็นแล้วนะครับว่านี่แหละคือกองหน้าขนาดแท้อาจจะเป็นกองหน้าที่ อาจจะเป็นพี่มุ้ยรวมกับพี่ก๊อฟอดิศักดิ์ไกรสอนรวมกันก็ได้ซึ่งสไตล์ของเจ้าต้นเนี่ยจริงๆเนี่ยเป็นกองหน้าเป้ากองหน้าตัวหลักนะครับซึ่งแตกต่างกับสุพนัทเหมือนตา แต่ความฝันของแอดTopนะครับก็อยากให้เจ้าต้นแล้วก็เจ้าแบงค์สุพนัทเหมือนตาเนี่ยมีโอกาสร่วมงานกันอย่างเต็มๆในทีมชาติไทยนะครับก็เชื่อว่าจะเป็นอนาคตกองหน้าที่สวยงามแล้วก็ที่ยอดเยี่ยมของทีมชาติไทยอย่างแน่นอนนะครับเราก็ต้องเฝ้าติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับเจ้าต้นธีรศักดิ์ เผยพิมายเชื่อว่าเขาจะเป็นกำลังสำคัญให้กับกองหน้าทีมชาติไทยอย่างแน่นอนด้วยความแข็งแกร่งเหลี่ยมฟุตบอลอันยอดเยี่ยมในนัดนี้เนี่ยมันจะส่งผลให้เจ้าตัวเนี่ยมีความมั่นใจแล้วก็มีความมุ่งมั่นที่จะยิงประตูเพิ่มมากขึ้นอย่างแน่นอนนะครับเป็นกำลังใจให้ต้นธีรศักดิ์ เผยพิมายนะครับฝากกดติดตามให้ท็อปชอบบอลในช่อง Top Football Thailand ด้วยนะครับผม